ป้ายยา มาอีกแล้วครับกับผมสุทธิโชคนะครับบริการ morcom1414 plus วันนี้มาพร้อมกับฟ้าฝนแต่ว่าในบรรยากาศอย่างนี้อุปกรณ์ตัวนี้เหมาะจริงๆครับต้องโทรไปหาเขากันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมพี่นนท์ณัฐวัฒน์นะครับบอกกับเราว่าบรรยากาศแบบนี้ฟ้าฝนลงพรำพรำแหมก็ต้องมาพร้อมกับการที่เราต้องมีเสียงคลอคลอใช่ไหมครับวันนี้พี่นนท์จะมาป้ายยาอะไรทำให้เหมาะกับบรรยากาศฟ้าฝนตกแบบนี้ครับผม
เอ๊ะไปยาอะไรดีนะ
อืม
ก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับนักดนตรีเนาะ
ครับ
<coughs> ครับสำหรับนักดนตรีก็คือ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ
อืม คีย์บอร์ด
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ไว้พิมพ์งานนะ
อ๋อไม่ใช่ mechanical นะแตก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 นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ต้องเป็นแบบบลูทูธนะครับเพื่อนๆที่เชื่อมแบบไร้สายนะครับหืม
ไม่เกี่ยวมั้ง
เอาตัวนี้มีสายหรือไร้สายครับคีย์บอร์ดตัวนี้
อันนี้มีทั้ง มีสายครับ
อ๋อ
สายเสียบปลั๊ก
ปกติคีย์บอร์ดสำหรับต่อคอมพิวเตอร์ก็มีแบบ66คีย์70 80 101 102คีย์ ตัวนี้เป็น
แต่อันนี้61คีย์ครับ
61คีย์นะครับมีตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาซีโด
ประมาณนั้น
เป็นคีย์บอร์ดสำหรับนักดนตรีเหรอครับตัวนี้
ใช่แล้วครับเป็นคีย์บอร์ดสำหรับนักดนตรีใครที่แบบ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนใช่ไหมครับตัวนี้
ถูกต้องแล้วครับก็คือ
อืม ครับ
<coughs> ยุคปัจจุบันนะครับอุ้ย
โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้
มือไปโดน
คือ
เมื่อกี้คือ
ผมไม่ได้กด F ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะของพี่นนท์กดใช่ไหมครับ
เสียง ใช่แล้วครับ
แหมเดี๋ยวลืมไปก่อนพี่นนท์ครับขอดนตรีเปิดตัวพี่นนท์หน่อยครับเรามากับรายการป้ายยาพี่นนท์ณัฐวัฒน์ครับจะป้ายยาเกี่ยวกับอุปกรณ์
ผมไม่หรอกมั้ง
อ้าวแล้ว อุปกรณ์ ตัวนี้มันคืออะไรยังไงครับขอชื่อมันหน่อย
อันนี้คือ Yamaha Keyboard PSR SX นะครับตระกูล
โอ้
SX
อืม PSR SX อ่ะ
ใช่แล้วครับ
โอ้มัน มัน มีประโยชน์ยังไงบ้างเพราะผมเอง
แตกต่างยังไง
ต้องบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
ครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ไอตัว Yamaha เนี่ยของ Yamaha เนี่ยตระกูล SX เนี่ยจะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะครับ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ SX 600 SX 700 และ
อืม
SX 900 นะครับ
โอ้
ข้อแตกต่างก็คือ SX 600 เนี่ย
ครับ
ลง sample ได้ sample ก็คือ sampling ก็คือเสียงธรรมชาติหรือว่าเสียงเสมือนจริงนะครับ
อืม
จะเป็นดนตรีแบบไทยๆครับดนตรีแบบไทยๆเช่นพวกเสียง อีสาน
อ๋อ
พวกพินอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมฮะ
อืม
ครับ ทีนี้ ตระกูล SX เนี่ย
ครับ
600 ต่ำสุดเป็นรุ่นน้องเล็กสุดเลย
อืม
ครับก็ลงแซมได้ SX 700 ก็โตขึ้นมาหน่อยรุ่นพี่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็
ครับ
SX 900 แล้วก็สูงสุดคือ G-Note นะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างทำไมจะต้องเป็น SX พวกนี้จะเป็นทัชสกรีนนะครับ
อืม touch screen
ใช่ครับ
แล้วปัญหาคือ touch screen ตาบอดเราเข้าไม่ถึงอ่ะ อ่า
ใช่ SX 700 SX 900 G-Note จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ
อืม
แล้ว คนตาบอดใช้ได้ไหมอ่ะทัชสกรีน
เออโดยส่วนใหญ่ก็ กะกะเอาหรือเอาอักษรเบลมาติดไว้
จบ ถ้าเอาอักษรเบรลมาติดแล้วมันจะจิ้มได้ไหมอ่ะ
โอ้มันก็เกะกะหรือบางทีก็สติกเกอร์หลุดอีกอ่ะเออ
ใช่แล้วครับดังนั้นเนี่ยทาง Yamaha เองเนี่ยเขาก็เลยออกแบบ คีย์บอร์ดพวกนี้เป็นกึ่ง AI หรือว่ากึ่งคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
ฮะมี Talkback มี Voice Over เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ฮะขนาด
ประมาณนั้น
อ๋อคือพูดง่ายๆมี
ประมาณนั้น
Voice Guiding ใช่ไหมครับตัวนี้อ่า
ถูกแล้วครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมทำไว้เป็นแบบ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยภาษาไทย ไม่รู้เอาไว้ไหนนะครับ
อ่า
เอาไว้ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันเนาะมาฟังกันเลยไหม
อ่าได้ครับครับผม
ฟังกันเลยไหม
อ่า
ครับ พอเราเปิดเราใช้คำสั่งไกด์นะครับทุกอย่าง
Home.
อ๋อโอ้มี Home ด้วยอ่า
ได้ยินไหมครับ น่ารักน่ารัก
อ๋อครับผม
ทีนี้ เราก็จะสามารถที่จะควบคุม
Mic setting.
โอ้
เห็นไหม
เออไม่
Piano and electric piano.
โอ้
นะครับก็คือจะเป็นชื่อเครื่องดนตรี
Piano and electric piano.
ก็คือเปลี่ยน
คืออันนี้มันคือเราแตะไปที่ตำแหน่งที่ปกติที่คนตาดีแตะก็กดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะบอกเมนูก่อนใช่ไหมครับ
มันเหมือน Talkback นะครับมันจะมีปุ่มควบคุมเรานึกถึง insert กด insert ไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วกดเอานิ้วแตะที่หน้าจอ
อืม
Preset.
แล้วก็แตะฮะ
Pop grand.
เนี่ย
Rock piano.
Rock Piano ถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้
อืม อ่า
Rock Piano ปุ๊บเราก็ยกมือที่ควบคุม insert ออกแล้วก็แตะลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
Rock piano.
มันก็จะกลายเป็น เสียงดนตรีที่เราต้องการ
อ๋อ
Rock piano.
คือพูดง่ายๆปุ่ม insert เนี่ยเป็นปุ่มที่ทำให้เราเลือกเมนูได้โดยที่
Home.
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่ได้กด insert เนี่ยมันก็เหมือนกับเราเลือกเมนูนั้นไปเลย
ถูกครับใช่แล้ว
โอ้ แม่เขาคิดเผื่อไว้ให้เลยอ่ะมีอะไรให้แนะนำเพิ่มได้เลยครับพี่นนท์ครับ
แล้วก็ในคำสั่งต่างๆรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะสร้างจังหวะดนตรีได้เองได้ด้วยนะครับ
โอ้ครับผม
ก็คือ ในรายการเมนูทั้งหมดที่หน้าจอมันจะอ่านให้ทั้งหมดเลย ซึ่งดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นนักดนตรี หรือว่าที่ชอบสร้างจังหวะดนตรีนะครับ หรือว่าทำดนตรีร้องเองเนี่ย สามารถที่จะจัดการระบบได้เองทั้งหมด
ครับ
นะครับ
โอ้
นี่คือความสุดยอดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เกี่ยวกับดนตรีนะครับ อุปกรณ์ดนตรี
ไหนไหนขอเป็นแบบเสียงดนตรีแบบอีสานอีสานแบบเนี้ยเราจะต้องปรับยังไงครับ อย่างนี้
ถ้าสมมติว่าเรา เน้นดนตรีอีสานเนาะ นะฮะ ก็คือปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับถ้าสมมติว่า
ครับ
เรากดตรงนี้แช่ไอ้คำสั่ง insert นะครับ หรือว่าปุ่ม control ค้างเอาไว้
ครับ อืม
แล้วมาที่แบงก์ต่างๆ
Memory 1, Memory 2, Memory 3.
อ๋อ คือเหมือนเรา
ก็คือ
bookmark ไว้ได้เลยว่าเราเอาอันนี้อันที่หนึ่งเป็นอะไรอันที่สองเป็นอะไรเหมือน memory ไว้ใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ถ้าสม เป็นดนตรีแล้วก็จะมีการสร้างจังหวะ pattern ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมแอบนั่งทำ pattern อยู่นิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับก็เลยอ้าวไหนๆก็ไหนๆละ
อ่าใน อ่ะ ณช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนะครับเพื่อนๆพับกบนน
แต่ว่ามันจะ นี้นะครับ
เปียโน
สายอีสานครับสายอีสาน
อ่า
ได้ยินเนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน อันนี้เราเกิดจากการ FaceTime นะครับเสียงเพื่อนๆอาจจะได้ยินดนตรีไม่หนักแน่นแต่ตัวจริงหนักแน่นใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้30 วัตต์ครับ
โอ้โห เขามีแบตในตัวไหมครับอย่างนี้พี่นนท์ครับ
ไม่มีครับมันเป็น แบบ station นะครับ
โอ้
ก็คือแบบทำงานในห้องอะครับ
อืม แม่ขอบคุณพี่นนท์มากเลยครับผม
คือเล่น อันนี้คือเล่นคนเดียวเนาะ
แม่ อ่า เราสามารถออกงานได้เลยนะครับอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับออกงานได้เลย
แล้ว
เนาะ
ตัวนี้ก็คือเวลาเราจะใช้งานก็ต้องต่อสายอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้คือมัน
เพื่อเสียบปลั๊กอย่างเดียวเลยตัวนี้
เสียบไฟใช่ครับเสียบไฟเดี๋ยวพอดีว่ามันตัว
อืม
A 700หรือว่า A 900ตัว900ดีกว่าเนาะ
ครับ
A 900นะครับมันจะมีบลูทูธ
อ๋อ
นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราเนี่ยเข้ามาที่บลูทูธได้เลยเข้ามาที่เครื่องได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ สามารถที่จะซ้อมเล่นดนตรีหรือควบคุม control ต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย
อืม แล้วนอกเหนือจากการที่เราจะเล่นทั้งดนตรีเพราะมันก็เป็นเหมือนกับ ผมเรียกเป็น บางคนเรียกเป็นอิเล็กโทรนบางคนเรียกเป็นคีย์บอร์ดบางคนเรียกเป็น มันจะเรียกตัวนี้ว่ายังไงดีครับตัวนี้
มันก็คืออิเล็กโทรนนะครับ
อ๋อ
ครับมันก็คืออิเล็กโทนนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาจะเรียกรวมอิเล็กโทนคีย์บอร์ดอะเนาะแต่จริงๆมันก็คืออิเล็กโทนคือมีอุปกรณ์
อืม
พร้อมสับทั้งกลองทั้งชุดทั้งอะไรคือมันเป็นสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับ
ครับ ก็คือตัวนี้มันเหมาะกับในส่วนของคนที่อยากที่จะควบคุมได้มากขึ้นเพราะมันมีเหมือน
อ่า
voice guiding ที่เราสามารถปรับแต่งแล้วก็แซมอะไรต่างๆที่พี่นนท์ว่าเนี่ยได้ด้วยตนเองหมดเลยคือไม่ต้องไปนั่งจำ1 2 3 4 5อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับและข้อดีของมันอีกตัวหนึ่งก็คือมันโอเคว่าทุกคนส่วนใหญ่จะสงสัยว่าเวลามีมันมีเสียงใช่ไหมมีเสียงพูดใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วถ้าหากว่าเราไปต่อใส่เครื่องเสียงใหญ่
เสียงพูดเออเออสิ
ออกสนาม มันจะออกลำโพงด้วยไหม
เออจริงจริงจริง
ครับ
เออเดี๋ยวกดไป ปอบหลอกเออเออบนข้างล่างเวทีเออเออเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเออ
อ่า งงงงเออ งงฮะมันคือเสียงอะไรอ่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราต่อ port นะครับต่อ port ที่เป็นเอานะครับ
ครับ
ออกเข้ากับเครื่องเสียงใหญ่ปุ๊บเสียง voice guiding ไม่ออก
อ๋อมันจะมาอยู่ที่ตัวนี้หรือว่าอยู่
ถูกใช่ครับมันจะอยู่ที่ลำโพงของคีย์บอร์ดหรือว่าตัวอิเล็กโทรนเองแต่มันจะไม่
อ่า อ๋อก็จะได้ยินเฉพาะคนเล่นใช่ไหมครับอย่างงี้
ใช่ครับ
อ่า
อืนี่คือข้อดีของเขา
อือหือแล้วความสามารถอื่นๆอย่างเช่นการตบเอฟเฟกต์เอยอะไรเอยตัวนี้ครับมีเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับ เราสามารถที่จะใส่สมมติเนาะ
ครับ
เอาให้เต็มที่นะครับวันนี้
ครับ
ว่างนะครับว่าง
ได้ครับผม
<laughs> ครับสมมุติว่า เราจะไปเล่นเอฟเฟกต์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมต้องออกจากอันนี้ก่อน
Home.
โอ้มีเนี่ย home เพื่อนๆเนี่ยอันเนี้ยพี่นนท์ก็จะได้ยินคนเดียวนะครับเวลาที่ถ้าต่อ
ครับ
Tempo pop-up.
ออกเครื่องเสียงก็
ใช่
เราก็จะได้ยิน voice guiding อยู่คนเดียวตั้งภาษาไทยได้ด้วยใช่ไหมครับพี่นนท์
ภาษาไทยเราต้องมาใส่เอาเอง
อ๋อต้องมาใส่เอาเองเพิ่มนะครับผมแต่อังกฤษนี่คือมีในตัวคือเปิดได้
ใช่ครับเพิ่มเอาเอง ครับ
อ่า
ก็คือในอังกฤษ อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในตัวของ เครื่องคีย์บอร์ดเองหรือว่าอิเล็กโทรนเองเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีเสียงพวกนี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับ
อ่า
จะไม่มีเสียงมาตั้งแต่เริ่มแต่ว่าทาง Yamaha เองเนี่ยเขาก็จัดทำรูปแบบของตัว Voice Guiding เนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่บกพร่องการมองเห็นเนี่ยหรือว่าคนตาบอดเนี่ย
ครับ
ได้เข้าถึงเทคโนโลยีด้านดนตรีนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมา แล้วให้เราไป ลงชื่อหรือว่า ใส่รหัส user อะไรของเราที่เราซื้อมานะครับ
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเอามาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ เสียบ
อ๋อ
กับตัวเครื่องนะครับ
ต้องทำการเขาเรียกว่าติดตั้งเสริมเข้าไปเหมือนกับเพิ่ม add-on เข้าไปให้กับตัว Yamaha ตัวนี้เพิ่มใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมถูกแล้วครับ
ก็คล้ายๆคล้ายๆกับไอตัวเครื่องเล่นเพลงสมัยก่อนหลายๆยี่ห้อที่เราสามารถ
Loading.
Add ตัว
Loading.
ตัว Voice Guiding พวกนี้เข้าไปเพิ่มได้อ่า
ใช่ครับคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้เขาจะมาเหนือกว่าตรงที่มันมี controlling เนี่ยครับ
อ๋อ อา เออก็สามเออ อื้อฮือ
ครับก็คือมันใส่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป
ก็คือเขามีพื้นที่ memory ในตัวให้เราสามารถที่จะลบแก้ไขตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับค่อนข้างเยอะ
เราทำ ผ่านแอปหรือว่าทำผ่านในตัวเครื่องเองเลยครับอย่างงี้
ทำผ่านโปรแกรมของ Yamaha เองนะครับสำหรับทำ sample โดยเฉพาะ
แล้วพวกเราคนตาบอดเข้าถึงไหมครับพวกนี้
เข้าถึงครับ
โอ้โฮ
อืม
น่าสนใจเออ
ใช้ได้ด้วย <laughs> ครับ
เออคุยกันมาตั้งนานครับเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วล่ะครับว่าเอ๊ะมันหาซื้อที่ไหนยังไงก่อน
ครับสำหรับตัวแทน Yamaha ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับหรือว่าจะสั่ง ผ่าน Shopee
อืม
Lazada JD Central หรือนะครับศูนย์ Yamaha ในกรุงเทพที่แถวลาดพร้าวอะเนาะ
ขอชื่อรุ่นอีกทีได้ไหมครับพี่นนท์ครับ
ก็ได้นะครับ เป็นตั้งแต่ Yamaha PSR SX 700 S 900 แล้วก็ G-Note นะครับที่สามารถใช้เสียงพวกนี้ได้นะครับ
อืม อา
เริ่มต้น รีวิวที่ดีต้อง
มีราคานะครับ
มีราคา
เดี๋ยวผมไม่อยากคิดเลยอะฟีเจอร์มันอะไรที่มันเป็น touch screen ด้วย แล้ว
ใช้ทัชสกรีน sampling ได้
แล้วมีเออ
แล้วก็ลงเสียงได้
10,000อยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ หมื่น20,000
สร้างจังหวะดนตรีเองได้เอา
อ้าว30,000อืม 40,000ครับ40,000
เสนอราคาอยู่ที่
ที่
อุ้ย
50,000เลย
48,900 บาทนะครับ
ตืดตืด50,000บาทมีทอนครับผม
อันนี้ ครับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ ส่วน X อันนี้คือราคา S 700นะ
ครับ
ก็คือ 48,000 แต่ก่อนมันแค่ 39,900 แล้วก็
อ๋อ
49,900 ตอนนี้ของไม่มี
ค่าเงินบาท
ต้องนำเข้าจากใช่ครับ
ขึ้นด้วยอา
ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับมันก็เลยขึ้นมาที่ 48,900 นะครับ
แล้วของที่เขามีให้เนี่ยครับมันมีพวกขาตั้งมีอะไรพร้อมไหมหรือว่ายังไม่มีโอ้ต้องซื้อเสริมซื้อเสริมอีกใช่ไหมครับ
ไม่ มีครับ ซื้อเสริมใช่ครับขาตั้งของ Yamaha ของแท้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ
กระป๋องกระเป๋าอีกครับอันนี้เขามีให้ไหม
กระเป๋ามีแถมครับกระเป๋ามีแถม
อ๋อกระเป๋ายังมีแถม
ยังโชคดีอยู่นะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น
ครับ
SX 900 นะครับ
อา
รุ่นพี่สงวนราคาอยู่ที่ 58,600 บาทนะครับ
ตืดๆอืม เราพอๆกับ10พวก Pro Max นะครับเพื่อนๆครับอืม Pro Max
ครับ
512กิกอะไรประมาณนั้นนะครับผมยังไม่ถึง1เทนะเพื่อนๆยังไม่ถึง1 เท
เธอจ๊ะเวลา
ยังนะครับ
โอ๊ย
ทำงานจ้า
แม่เขาเตือน
เรามาดูตัว
อ่ะขออภัยขออภัยครับพี่นนท์เมื่อกี้เพื่อนๆครับเขาเตือนผมให้ทำงานนะอันนี้เป็นคำสั่งรัฐนะครับเพื่อนๆอ่ะโอ้ครับ
ครับ ครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับก็คือตัว G-Note นะครับ
อ่า
Yamaha G-Note เป็นรุ่นพี่สุดนะครับสงวนราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ
พี่ครับอันนี้มันได้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์แบบหรูๆหนึ่งคัน แต่ซื้อคอนโดไม่ได้นะซื้อคอนโดซื้อบ้านไม่ได้คอนโดบ้านเดี๋ยวนี้มัน7-8 แสนขึ้นแล้ว นี่มันดาวน์รถเก๋งได้คันหนึ่งเลยนะ290,000เนี่ย
ประมาณนั้นครับก็คือมันจะมีแบบชุดลำโพงให้ด้วย
อ๋อเซตใหญ่เซตใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
นะครับ เป็นชุดเซตใหญ่เลยใช่ครับเป็นคีย์บอร์ด
ใคร มั่งครับ
อิเล็กโทรน
อ่า ที่เหมาะ
อิเล็กโทรนหนึ่ง
อ่าเชิญครับ
ใครมั่งที่เหมาะนะครับใครมั่งที่เหมาะเนาะ
อ่า
ก็จะเป็นนักดนตรีทั้งสมัครเล่นแล้วก็ผู้อยากเป็นดนตรีนะครับช่วงนี้ช่วงความเครียดมันสะสมค่อนข้างเยอะการเล่นดนตรีจะทำให้เอนโดรฟินเข้ามาในร่างกายเยอะขึ้นทำให้อารมณ์ดีแก่ง่ายเอ้ยไม่ใช่
อืม อืม อืม
<laughs> แก่ยากนะครับ
แม่ผมอยากให้แบบเล่นแล้วฟีโรโมนมันไหลพลุ่งพล่านเอ้ย
<laughs> ครับก็คือใครที่ตอนนี้กำลังมองหาอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นดนตรีภายในบ้านนะครับแล้วก็สามารถ ทำดนตรีทำเพลงไปลง YouTube ได้หรือว่าจะสำหรับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
อืม
ไลฟ์ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นคล้ายๆกับ sound card ตัวหนึ่งก็แล้วกัน
แล้วมันเอาไปต่อด้วยยังไงได้บ้างครับเป็นช่องแจ็คแบบไหน6.3หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ เป็นแจ็คแบบไหนถ้าต่อเข้าคอมใช่ไหมครับ
แต่อย่างเราไปแบบเครื่องแบบไปออกงานต้องต่อลำโพงชุดเครื่องเสียงของเขาอย่างเงี้ยครับอ่า
ถ้าสมมติว่าเราไปออกงานต่อเข้ากับมันจะมีช่องเสียบนะครับช่องเสียบสำหรับเล่นAV ช่อง AV ก็มีหรือว่าจะเป็น
อืม
jack phone ก็มีนะครับไอ้ตัวนี้สามารถต่อไมค์ได้ด้วยนะครับ
โอ้ อ่า
ต่อเสียบไมโครโฟนได้นะครับ
ครับ
ร้องเพลงผ่านตัวคีย์บอร์ดได้เลยก็ได้นะครับ
อืม
เอฟเฟกต์พร้อมนะครับ
โอ้ แม่แล้วถ้ามือใหม่เล่นยังไม่เป็นเลยอืม พี่นนท์ว่าเขาควรที่จะแบบควร ควรเริ่มเล่นตั้งแต่ตัวไม่กี่พันก่อนไหม
ถ้าสมมติว่ามือใหม่นะครับก็ควรที่จะเล่นตัวถูกๆก่อนแต่ว่า เวลาเราซื้อแล้วเนี่ย พอซื้อตัวถูกปุ๊บ
เดี๋ยวก็อยากได้ตัวแพง
พอเล่นเป็น ถูกครับอันนั้นเนี่ยก็คือเราถ้าจะคิดจะซื้อคิดจะเล่นคิดจะทำอุปกรณ์เหล่านี้ให้เป็นหารายได้ในอนาคตนะครับหรือว่าจะเป็นทำเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะทำเป็นcover ต่างๆนะครับก็ซื้อทีเดียวให้มันจบเลย
อือหือ มีผ่อนไหมครับเฮ้ย พอซื้อ
ก็คิดว่าน่าจะมี <laughs> น่าจะมีนะน่าจะมี
อ่ะอันเนี้ยอาจจะต้องลองไปตามผมว่าถ้าอยากใครอยากได้จับนะครับเพราะว่า
นะครับ
ขนาดผมว่าไม่เล็กแน่เลยต้องขนาดต้องมีโต๊ะที่บ้านตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอะเนาะ อ่า
ประมาณนั้นครับเพราะว่ามันเป็นแบบ station เป็นแบบทำงานโดยเฉพาะเลยในห้องอัดนะครับ
อืม
สามารถไปทดลองเล่นได้ที่
อ่า
ร้าน Music Arm ก็มีนะครับแต่ละทุกสาขานะครับเซ็นทรัล
อืม
Imperial นะครับ
ครับ
หรือก็น่าจะมีนะครับแล้วแถวแถวฟิวเจอร์พาร์คนะครับ
แหม แหมเห็นแล้วอยากเล่นเลยแต่ว่าเล่นเล่นดนตรีไม่เป็นเล่นเป็นแต่หนูมาหลีมีเลโดเลมีมีมี อ่ะใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะผมก็เพิ่งมาจะมาหัดเล่น
แม่ อื้อหือ
อืม
แม่ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยการป้ายยาวันนี้นี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ
ครับ
ต
ครึ่งแสน
อน Galaxy Watch เราก็โอ้นั่นละอันนี้มาไปที่ราคา
ครับ
50,000 มีทอนตาตา
อ่าใช่แล้วครับ
พี่นนท์ครับสำหรับนักดนตรีในยุคนี้ พี่นนท์ให้ข้อสังเกตกับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับในการที่เราจะลงทุนกับสินค้าในราคาขนาดนี้ครับ
ครับถ้าเป็นนักดนตรีที่ นำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้เพื่อหารายได้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็เหมาะสมแต่ว่าถ้าจะเอามาเพื่อความสนุกความเพลิดเพลินถ้าเงินไม่เหลือใช้ก็ไม่ควรที่จะเอา ซื้อก็แล้วกันเนาะนะครับก็จะมีตัวเล็กๆหมื่นต้นๆหรือหมื่นกลางๆให้เล่นเหมือนกันของ Yamaha นะฮะแต่ว่ามันจะไม่มีเสียงพูด นะครับ แต่ถ้า
ใคร ครับ
อ่า
ใครที่
แต่ถ้าใคร
พอมีเงินเหลือใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นนะครับก็หยิบจับได้ง่ายๆนะครับเข้าถึงได้นะครับแต่ถ้าใครที่อยากได้นะครับอยากได้แต่ยังไม่มีทุนพอก็สามารถที่จะผ่อนได้แต่ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ้าจะซื้ออะไรเราก็ต้อง คิดดูดีๆก่อน
อืม
คิดหลายๆรอบ
ครับ
เนาะ ว่าเราเอามามันคุ้มไหมนะครับ
อืม แต่ว่าเพื่อนๆครับความอยากไม่มีวันสิ้นสุด ผมว่าต้องมีคนอยากได้กันแน่นอนแล้วผมเองก็ต้องบอกว่าผมเล่นไม่เป็นผมยังอยากได้เลยเพราะอะไรที่อุปกรณ์อะไรที่มีเสียงอ่ะมันตื่นเต้นแล้วถ้าเกิดเขา ไม่เข้าใจวิธีการอย่างเงี้ย ติดต่อให้สอบถามผ่านทางพี่นนท์ได้ไหมครับอย่างเงี้ยว่าเออเอาเสียงลงไงครับมาสามารถฝากช่องทางที่พี่นนท์สะดวกในช่องทางนี้ได้นะครับ
ได้เลยครับ
Loading.
ได้ครับก็คือถ้าจะใช้เสียงแซมนะครับใช้เสียงแซมคือตอนนี้ถ้าใครที่ทำดนตรีเป็นก็สามารถทำเสียงแซมขึ้นมาเองได้แต่ถ้าใครไม่มีมีจำหน่ายนะครับ หลายๆช่องทางด้วยกันนะครับ
ครับผม
พวก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หลายอาจารย์ที่เขาทำแซมพวกนี้ขายนะครับก็มีอยู่เริ่มราคาเริ่มตั้งแต่
อืม
2,000 บาทขึ้นไปนะครับในแซมแต่ละครั้งใช้ได้ตลอดชีวิตจนกว่าเครื่องจะพังนะครับ
โอ้ อืมแล้วส่วนของไอ้ตัว Voice Guiding เนี่ยบางคนทำไม่เป็นเนี่ยครับพี่นนท์ อ่า
ถ้าใครที่ ทำไว้ไม่เป็นโทรหาได้เลยนะครับว่าเราจะสามารถได้จากที่ไหนหรือถ้าอยากได้ภาษาที่นอกจากภาษาอังกฤษ
อ่า
ก็สามารถติดต่อได้ครับ
โอ้พี่นนท์จะให้ช่องทางการติดต่อไหนดี Line ID หรือ Messenger ดีครับนี้ อ่า
โทรมาได้ที่
ครับ
บอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้
เพราะว่า
ไม่คิดค่าสปอร์ตใช่ไหม
ไม่คิดครับผม เพราะเราก็ไม่เคยมีสปอนเซอร์สักทีอ่า
<laughs> โอเคครับ สามารถติดต่อได้ที่ 0882599662 นะครับ 0882599662 นะครับ
ใครที่ เกิดแบบว่าเอ๊ะไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงพี่ อยากจะขอความรู้พี่นนท์ว่าเอ๊ะมันลงเสียงไว้อย่างนี้ยังไงไปซื้อมาแล้วหรือบางทีอยากสอบถามว่าสาขาไหน
อ่า
ที่พี่นนท์ไปซื้อแล้วดี
อ่า ฮะ ครับ
ช่วยชี้เป้าอีกทีหน่อยว่าไปตรงนี้ชั้นนี้ไปคุยกับเซลล์คนนี้สิ
อ่า
ก็ลองคุยกันดูเพราะทางรายการเรามาแค่ป้ายยานะครับส่วน ใน
ใช่ครับ
ส่วนของตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าทางร้านได้ยินแล้วก็อย่าลืมนะครับผมป้ายยานะครับเป็นสปอนเซอร์เราได้ครับ
ครับ อ่า สนับสนุนมาได้นะครับติดต่อได้
พูดทุกรอบไม่เคยมีสปอนเซอร์สักทีนะครับเพื่อนๆครับ
ครับแล้ว ครับถ้าหากว่าบางร้านเขาจะไม่รู้จักไอ้ตัว Voice Guide คืออะไรนะครับ Voice Guiding คืออะไรบางร้านไม่รู้จักเลย เพราะว่าเขามีหน้าที่ขายอย่างเดียวเขาไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับ support เรื่องซอฟต์แวร์นะครับ
ครับผม
สามารถที่จะแบกเครื่องมาหาผมได้นะครับ
โอ้โหแบกเครื่องมาเลย
ใช่
ก็ไปได้ที่นะครับ
แบกเครื่องมาเลย
ปัตตานีนราธิวาสเชียงใหม่หัวหินขอนแก่นเอ้ยที่ไหน
ครับแบ กมาได้แบกมาได้เลยครับที่ปทุมนะครับปทุมธานี
อ๋อปทุมธานีนะครับผม
ครับนั่งเรือมาเลยนะครับอย่าทำให้รถเรือก็พอ
ยังน้ำยังไม่ท่วมพี่น้ำยังไม่ท่วม
ไอ้อย่างใช่ไหม
แม่ แค่เมื่อคืนแถว พระโขนงอุดมสุข แล้วก็ทางหลายๆที่นะครับผมเห็นก็บอกฝนตกไปยังฝั่งธนด้วยมีน้ำท่วมเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เช้านี้ก็ลงแล้วนะครับผม
ครับ นี่เขาแสดงความยินดีนะข่าวใหม่ ครับแต่ว่ามันมาเทอยู่ที่ปทุมครับตอนนี้ขึ้น
แหมขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยครับผมสำหรับในส่วนของการป้ายยาขอชื่อรุ่นอีกทียี่ห้ออีกที
<laughs> อ่ะ ครับ
Yamaha
Yamaha PSR SX 700 Yamaha PSR SX 900 และ Yamaha PSR G Not
เติร์ดเติร์ดนะเพื่อนๆครับใครสนใจก็อย่าลืมที่จะลองไปหาข้อมูลหรือไปตามร้านขายเครื่องเสียงนะครับก็ถามเขาว่ามี
ติด
Yamaha รุ่นนี้ไหม
เครื่องดนตรีครับเครื่องดนตรีนะ
เครื่องดนตรี ขอไปเครื่องดนตรี
ครับ
เพราะว่าเราก็ชอบเหมารวมเพราะหมอคอมไม่ค่อยเล่นแต่ว่าชอบไปคลำๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะโดนป้ายยากันแต่ผมอันนี้ผมต้องคิดหนักๆเลยเพราะผมซื้อมามันจะกลายเป็นที่
อ่า
เฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งที่ตั้งไว้ที่บ้านเท่านั้นนะครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่นนท์ณัฐวัฒน์มากเลยครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เราจะมาป้ายยาอะไรกันอีกคงต้องไปติดตามกันผมและพี่นนท์ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ